Welcome to Blizzard World.
แอคแท็ก
Prepare to attack. Select your hero.
ด่านนี้ อืม
อะไร ชื่อไอ้ damage อีกคนมัมสปาเกตตี้ สปาเกตตี้แม่ damage ก็ต้องเล่นเหมยป่ะโคตรเหมาะ
ด่านนี้ถ้าเป็นแอทแทกด่านนี้ไม่เหมาะเหมย
เออ
เพราะมันจะปิดประตู
ว่างั้นแหละ มันปิดรถไปไม่ได้เอ้ยรถมันก็พังประตูเลยป่ะถ้าปิดอ่ะ
ตัวนี้เล่นยากปะ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายกลาง
ถ้าหุ่นแตกก็นั่นแหละ
ๆคุณแตกก็หนี
หนี
เห็น skill คลิกขวาว่ามันมีไอ้นี่นะเวลาจำกัด มันจะดูดทุกอย่าง ทุกอย่างเลยที่เป็นกระสุน
ดูดมาโดนตัวเอง
เฮ้ย
ไม่ดูดหายเลย
อ๋อ
ก็อย่างเช่น ulti ฮันโซใช่ไหมไอ้ธนูอะธนูมังกรอะถ้าเกิดกดทันอะ เราจะแดกธนูมังกรมันหายเลย
งั้นถึงกูจะเล่นตัวนี้ไม่เป็นก็เถอะ
โอ้โห
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวละ
ดันไปดันไปสวยสวยสวยดันไป ดันมาดันมา
ไอ้เหี้ยเลย ชิบหายแล้ว
นิวนิวกดยิงเรื่อยกดยิงเรื่อย
ได้เลย
ตามเพื่อนไปถ้าเพื่อนเล่นก็ตามเพื่อนไป
เออตัวมึงมันครบเครื่องอยู่แล้วแค่มึงหนีให้รอด
ไป กด shift บินไปเลยก็ได้ไอ้นิวกด shift บินไปเลย เอาไว้ไล่เอาไว้ไล่ตัวมึงไว้ไล่ได้ไว้ไล่ฟาร่าได้
ไอ้นิ้วหลบ เครื่องเกาะจะแตก
หลบก่อนหลบก่อน ใช่ ถ้าเล่นแทงอะถ้าเลือดจะหมดอะหลบเลย ให้เพื่อนจะได้อยู่ได้
เฮ้ยฟาร่า ไม่กูไม่ตายสักทีกูจะเปลี่ยนตัว
มึงเข้าเปลี่ยนตัวข้างในเลยก็ได้
ไอ้กดอันติ ไม่กูไม่อยากเดินย้อนไปแล้ว
นี่ตรงเนี้ย
ไหนวะเอามันเปลี่ยนแล้วเหรอ
เนี่ยลากเรา ใช่
เอาแม่ง ขอตายแล้วเปลี่ยนตัวแล้วกัน
คุณแตกเรียบร้อยละ
วิ่งสิครับรออะไรครับ
ยิง ทำไปเลย
ทำไงอ่ะ
ทำมาก่อน ถ้าอันติเวลามันเป็นร่างคนอ่ะมันจะเก็บไวกว่าไปยิงอ่ะไปยิงให้ทำ damage เรื่อยๆมันจะเก็บไวกว่า หลบหลังพวกเพื่อนเพื่อนไว้อะ
ไม่ได้เล่นนานทำไมกูยิงไม่แม่นแล้ววะ
โอ้ยห่าแม่นกูยังเล่นไม่เป็นเลยฮันโซอ่ะ อยู่จ้า
บนข้างบนข้างบน
ทำ damage เรื่อยๆแล้วก็กดตัว
เฮ้ยมันเอาบัตชั่นมา
เฮ้ยมี ulti แล้วมี
ไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ
ulti มี ulti แล้วทำไง
กดไปเรื่อยๆมีกันเรื่อย
อันติมึงรอคนเยอะๆแล้วค่อยไประเบิดใส่มัน
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้มันอยู่ในร่างคน
ไม่ ผมยืนบน ชิบหายแล้ววิ่งก่อน
เพื่อนตายหมดแล้วไอ้นิว
กดเลยก็ได้นิ้วกดเลย
ไอ้ไม่ไอ้นิวหุ่นแตก
ใช่มันเรียกหุ่นไงไม่ใช่หุ่นนะ
อ๋อเรียก
อ๋อ
เอาชิบหายหุ่นแตกรอบเนี้ย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันกัน
ได้เวลาฮีโร่ ตัวไหนดีวะ ตัวไหนที่จะเป็นฮีโร่ได้
พวกมึงมานะ
ไอ้เหี้ยปัก turret ผิด
ulti ผมมาแล้วนะ ulti ผมมาแล้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งรอ100%ยิงหมดก่อน กด shift บินไปแล้วก็กด Q แม่งเลย
เออไอ้นิวจัด
เฮ้ย โอ้โห
สวย
เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะอ๋อไอ้เหี้ย
ผมขึ้นหุ่นนะผมขึ้นหุ่นนะ
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปเลยขึ้นไปเลยมันจะรี
นี่มึงมายืนบนนี้ก็ได้มายืนบนนี้ ยืนค้างเลย
ถ้าเกิด Q ได้มันจะ reset
เฮ้ย
มันจะ reset ให้ขึ้นหุ่นได้
มากูซ่อมสู้เลยมาดิ เฮ้ยกูโดนอะไรชิงช่อง ตอนนี้กูไม่มาเลย <laughs> เล่นตัวไหนดีวะ
ทำแล้วกัน ถ้ามีตัว E แล้วอ่ะไอ้ถ้ามี ulti แล้วนิวตัวมึงจะเลี้ยงหุ่นออกมาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมึงไปยืนอยู่ข้างศัตรูอะหุ่นจะมาทับกันเว้ย
อ่ะ เหรอ
เออมันเหมือนหุ่นทับตัวแต่มันก็จะเสี่ยงตาย
เฮ้ยโอ้โหนัดเดียว
ulti อ่ะจะบินสูงหน่อยก็ได้แบบบินขึ้นไปท้องฟ้าเลยอ่ะ แล้วก็ค่อยกดยู
เฮ้ย โอ้โห มึงยอนแม่งจังไรเอ้ยไม่ใช่บัชชั่นแม่งจังไรคนที่ผ่าน เล่นเหมือนกูเล่นเมื่อกี้เลย
มันเล่นกันไงนิวมันเอาไอ้ตัวนี้มา
กูนั่งหลังตรงก่อน มีคนอ้อม บัตชั่นอยู่ข้างบนหัว
โอ้ ลวงกูเหี้ยกู
คิริโกะจะตาย
ช่วยด้วย
Aw, you must like me.
โอ้
ลบหุ่นให้ดี
ไอ้นัทถ้าบ๊อบมาแล้วไปเล่นข้างบนนะไปบ๊อบไปบ๊อบบน
ใช่ รอก่อนตอนนี้ยัง เชื่อกูรำคาญหมอยล่าจัด ไล่กูอีกแล้ว
Minute.
ตายไปซะมึง
กูได้บ๊อบแล้วทุกคน
60 seconds remaining.
มันอยู่ไหนกันหมด
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้มันไม่มา
ไอ้นัทมาฮิวมันนะมาฮิวลงมาก่อน เก็บบ๊อบไว้ก่อนเก็บบ๊อบไว้ก่อนให้ได้ payload ก่อน พอ payload ใกล้เข้าอ่ะใช้เลย ใช้เลยใช้เลยใช้เลย กันไว้
ไอไปไหนวะน่ะ
The payload has reached
มอยล่าอยู่นี่
Enemy located.
ตรงนี้หน้าบ่อมันปะวะ
หน้าบ่อเล่นยากจริงอันเนี้ย โหแม่งเอาไอ้ที่นี่มาด้วย รับรับรับ
เฮ้ยเหี้ยระเบิดติด
อุ้ยมันปิดมันปิด
เฮ้ยกูติดอะไรอ่ะกูติดอะไรอ๋อกูติดน้ำแข็ง
เฮ้ยเอา เอือ ปิดน้ำแข็งออกไม่ได้อะ
กูถึงว่าเมื่อกี้กูก็กดปืนหนีไปแล้วแม่งไม่ไป แต่ชนะแล้วได้เวลากูหยิบตัวเทพบวกมา
Don't tilt, Hana! You got this! 끼고 있네.
โอ้ยเหี้ยเด้ง เฮ้ยพอกดตัวนี้มา
นิวนิวนิว
เลย
อันตีเดี๋ยวพอเข้าหลุมก่อนค่อยใช้นะเก็บไว้เก็บไว้สำคัญมาก
ยังไม่ได้เลย
มีได้ใช้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยออนโอลิสาไล่กู เอากูแตกเลยกูละแอคเลยเมื่อกี้
จบ
เริ่มชนะเรื่อยๆเดี๋ยวคนมานอนกันหมด ไม่มีใครพิมพ์ด่าแล้วใช่ปะวะ
ไม่มี โอ้ยไอทีกูฝั่งนู้นฮิวไป1,600มี MVP ครั้งแรกเป็นไง
โอ้โห เป็นไง
ฮิวบัฟ
ตึง ตึง
เนี่ยบานิวแต่เมื่อกี้เงยหน้าขึ้นหน่อยอะมันหุ่นมันจะเงยหน้าไปหน่อยนึง
มันจะเหิน
ใช่
แล้วมันจะได้หมดสี่ตัว
ใช่ต้องเหินหน่อย เพราะถ้าเกิดพุ่งไปเมื่อกี้มันมีโอกาสหลบได้มันจะเดาทางง่าย
มึงต้องบินแบบอโลมาไฮนิวเข้าใจปะ
อืมลองเราไปดูคลิปสอนอะพี่มิกกี้ของประเทศไทยอะ
ผมได้ตัวอะไรมาอีกวะเนี่ย อีตัวจี ที่จีเวนตอะไร
มิกกี้อะ คือมิตาถ้าเล่นดีนะ
ซามิต้า ถ้าเล่นดีก็แบบเมื่อกี้เลย
อืมน่ากลัวจริง มันจะวับไปวับมาแล้วก็ยีใส่หน้า น่ารำคาญมากสำหรับซับ ซับโดนเนี่ยน่ารำคาญ แต่ก็ไม่ยากหรอกถ้ามันเจอฟาร่าหรือไม่ก็ ตัวที่บินได้ยิงมัน ไอ้ด่านเฮียนี่อ่ะ
ด่านจังไรด่านเนี่ย
ด่านตังไร
ด่านไหนมีหลุมอีกปะ
ไม่มีหลุม
มีทางร่วงปะ
มีแต่บ่อข้างๆมี
หรือว่ามีวะ เออมีแต่บอกข้างทาง ให้มึงเดินไปขอบๆแล้วมึงก็ล่วงตายห่าไปเลย ด่านทางตรงนี้กูต้องเล่นตัวนี้แหละ
มันมีอยู่แค่ครั้งเดียวเดี๋ยวดูก่อนนะ
มันมีแล้วมันก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ไปหิมะไอ้ด่านอะไรวะ
อ๋อด่านนี้ยึดหอระฆังตรงกลาง
แล้วมันจะมีอีกด่านหนึ่งที่เป็นหลุมข้างๆรอบ
อันต่อไปมั้ง แต่ด่านเนี้ยสมิตาติดกล้องง่ายเลย
Engage. 해보자고.
มีฝั่งว่าจะบูตีเป้า
Four, three, two, one. Round one. Capture the objective.
My time to shine.
Your end is within my reach.
โอ้โหด่านนี้ ไม่ใช่ทางตรงนี่ว่าน่าจะเล่นริปเปอร์
Initiate defense matrix.
อุ้ยเนี่ยเล่นแบบมุด
โอ้ย
ร่วงหนึ่งครับ
ล่วงหมดแล้วครับ
ไอ้นิวไปยีมันไปยีมัน
เด็ก ยิงอยู่
เออไปยีมันเอออย่างนั้นแหละเอองั้นแหละสวยสวย พี่ว่าต้องเล่นแบบนี้
ผมว่าไอ้นิวเจอตัวที่ถูกใจ
Engaging thrusters.
เพราะว่าถ้าดีเขาเรียกว่าถ้าดีว่าเล่นให้ดีเบียสมันจะเล่นง่าย แทงแทงต้อง
ใช่ เออ
แทงต้องเล่นให้ DPS อ่ะ
เออใช่สำนึกไว้ไอ้นิว <laughs>
ถอยมาถอยมาถอยมา
เอ้ยโอ้ยเกินไปอย่างนั้นน่ะ
เกินไปเกินไปเกินไป
มีดูกระสุน
เออเออเล่นงั้นแหละดูกระสุนนะ
โอ้ยช่วยกูที ทุกคน
ช่วยได้ มึงก็กดวาร์ปหนีไปดิ
ว้าวกูใช้ไปเมื่อกี้กูไปล้วงไอ้ท็อปยอน
วนวน
ตัวอะไรวะน่ะ
สเต็ปการวน
ไอ้นิวฝากวิดีโอหน่อยข้างบนน่ะ บนนู้นบนนู้น เดี๋ยวไปไล่มันไปไล่มัน
เอาเฉียบไม่ถึง
ไล่ไปไล่วินโดว์ไปเลย
เอาลงไปแล้วพอกูขึ้นมามึงลง
เอาเชี่ยเลยหุ่
ไอ้นิวบินเลย
นเลยชิบหายแล้ว
โอ้แม่งอันติไม่ได้อะไรเลยเนี่ยใครกดวะ
กู
อ๋อมันกดให้ไอ้นั่น
นิวกดเลยก็ได้
กดให้ไอ้ อันติยังไม่มาเลย
กดให้ กูกดให้โซเยอร์มัน
เออใช่กูกำลังพูดแต่กูนึกชื่อไม่ออก
เดี๋ยวกูพ็อกเก็ตมึงเองเห็นไหม ซ้ายซ้าย
ว้า แล้วทำไมเรามาเล่นตรงเนี้ย ริปเปอร์ 1,000 เมตร
เราห้าวกันเกินไปเป็นเรื่องเราห้าวกันเกินไป
เออกูว่าเราถอยดีกว่ามันฮิวได้เรื่อย
เป็นเรื่อง
ไอ้นัดไปเลยนัดไปได้ไปมันข้างบนนะไปเอาข้างบนน่ะ
ๆไปไหนอ่ะ เออวะ เอ้าไม่ทัน
อ้าว
เอะไม่ถึง
อืม
Score
เอากูตาย
1-0.
กูตาย
ไอ้นิวเริ่มช่ำแล้ววะ
เนี่ยเอาตัวเนี้ย
อย่างนี้ต้องมีอย่างนี้ต้องมี skin D.Va ป่ะ skin แม่งเจ๋วด้วย
นิวตัวเนี้ยมันสามารถพุ่งไปแล้วก็เบียดตกอันนี้ด้วยนะด้วยนะ
เออแต่มึงต้องเบรกให้ทันด้วย
ต้องคำนวณให้ดีเพราะว่าตรงเห็นว่ากลางหน้าจออะมันจะมีคันเร่งอยู่อะถ้าเกิดสีแดงอันนั้นคือหมด
อ๋อ
ไอ้นิวตัวนี้ skin แจ่มมากเลยด้วย
ไปยายแก
เออ <laughs>
5, 4, 3, 2, 1. Round
ลงป่ะโอ้ไม่ลง
Capture the objective.
ไอ้แมปหิมะนี่ว่า แบบนี้ก็เล่นเหมือนแบบที่แล้ว
ใช่ พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปให้ เรากลับมากันนะ
มีคนเจ็บมีคนเจ็บมีคนเจ็บ
กดเมาส์กลางก็ได้นะชี้อ่ะชี้ว่าศัตรูอยู่ไหน ไม่รู้ได้
ลิงลิงลิง
นัดอยู่ไหนวะ
กูอ้อม
เฮียนี่ ชิมหายแล้วบอกเดี๋ยวว่าไปช่วย
ลิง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  ไอ้ แล้วเลยยิงเพื่อนกู
เอาดิเอาดินิ้วไปนิ้วกูแม่งหนีไปแล้ววะ เออมา มาบูเลยมึงไกลไป
ไม่ไหวเลย
จังแรดจังแรดจังแรด จังแรด ถอยมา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 ก่อน เอาเยี่ยนใส่กูเลย
ใครสเลนเอาฝั่งเราสเลน
ลิงเกิดลิงเกิด เฮ้ยระวังระวังนะมันผลักตกเหวได้
เฮ้ยลิงมันข้างอยู่
มึงข้างจะขนาดไหนสิวะ
<laughs> ลิงข้างก็โดนลุม
ระวังนะมันมีอันตีแล้วนะอีจังแรดอะตุ้มตามเลย
ปล่อยปล่อย
ไอ้กูเมกูเม
นะ
อ้อมก่อนเดี๋ยวกู พวกจังไร
จี้มาดิจี้มาดิกูดูหมดจี้มาดิ ไปไหนไปไหนพวกมึงจะไปไหน
โอ้มันบิน
นั่นโดนลากแดด นัด
ขอยิ้วนะ
เห็นมันนะ
ว่า
แทบแทบ
เห็นแล้วแอบแตกไปแล้ว เฮ้ยมันอันติ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนหุ่นตาย
ไม่เป็นไรมันอันติใส่กูคนเดียว <laughs>
อะไรไอ้นัท
มันง่าย
ไอ้นัทตายอยู่คนเดียวคืออะไร
กูก็เลยจะกดล่องหนหนีแต่มันไม่ทัน
ได้ว่ามัน
เออกูเห็นมันไปไล่จีอยู่
มึงตายอยู่คนเดียวมึงรู้ป่ะทั้งเกม
ว่าจะซ่าไปหน่อยไง
Your end is within my reach.
ที่มอยล่ามัน ไล่จีอยู่เมื่อกี้กูยิงอยู่โคตรไกลกูก็อยากได้คิวเหมือนกัน
ตัวมึงแบบถ้าอะไรตัวมึงมันฮิวได้เรื่อยๆถ้ามึงยิงโดนอะนะ
กูยิงโดนแต่กูไม่รู้สึกว่ามันฮิวเลย
มันฮิวแค่35%อะ10ฮิวทีละ10มั้ง
โอ้เลือดเป็นร้อย
อืมฮิวทีละ10ก็โดน damage ทีก็เท่าไหร่20หักล้างกันไป